สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่วิหารหลวงพ่อเพชรครับ ซึ่งอยู่ในวัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะ ที่นี่ก็มีหลวงพ่อเพชรเหมือนกัน ครับ ครับ เป็นวิหาร หลวงพ่อเพชรมีชัยครับ โอ้ย องค์ไหนหลวงพ่อเพชรมีชัยองค์ข้างหน้าเหรอป้า เหรอ ครั้งแรกที่เคยเห็นครับพี่น้อง ได้ยินแต่ชื่อครับหลวงพ่อเพชรมีชัย ก็เป็น พระพุทธรูป คู่กับวัดมานานนะครับถ้าตามประวัติก็พอสมควรอยู่ หลวงพ่อเพชรมีชัยครับ ส่วนทางนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับส่วน ที่เห็นเจดีย์เล็กๆนี้ก็น่าจะแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเพราะว่าดูการสร้างคล้ายๆกับ ทางวัดราชบูรณะอะไรประมาณนั้น สำหรับก็จะบอกว่าไฮไลท์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่า เจดีย์องค์นี้ เป็นรูปแบบไม่แน่ใจ เหมือนกับมาทางอีสานมาทางจาก อาณาจักร ศรีโคตบูรณ์ล้านนาหรืออะไรประมาณนั้น ทางนี้เขาจัดไว้เป็น ที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวถ้ามีประวัติผมจะอ่านให้ดู
วัดหอระฆัง
ลูกแก้ ไม้ไทย อันนี้ครับ ผมไม่รู้ประวัติความเป็นมา ต้องมี เนี่ย ก็มีห้อยตุงแบบทางเหนือทางอีสานครับอย่างเงี้ย เป็น เจดีย์ เดี๋ยวผมไม่ทราบที่ไปที่มาของเจดีย์ ประวัติอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจครับ น่าจะมีสอง องค์อันหนึ่งก็น่าจะพังลงมา ประวัติความเป็นมาการสร้างแต่สมัยไหนไม่แน่ใจครับ ต้องหาดูอุโบสถนี้เป็นอุโบสถหลังใหม่ครับ อันนี้เป็นวัดมหาธาตุครับ เมืองเก่าทุกที่ก็จะมีวัดมหาธาตุ เชื่อมรอยอยู่ ทุกจังหวัด ชื่อสมัยก่อนก็อาจจะเป็นมงคลนะครับ นี่ก็เป็นวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์เช่นกัน เพชรบูรณ์ก็มีวัดเก่าหลายวัด นี่ครับถ้าจะดูสองอันนี้ ผมก็เลยไม่แน่ใจ อันนี้มันก็เหมือนของเก่าครับ ให้ดูนะครับสองอันนี้ เจดีย์ เนี่ย ก็ดูเหมือนของเก่า ตามเจดีย์ข้างหลังแต่พอดูอันนี้เหมือนกับบูรณะขึ้นมาใหม่ประมาณนั้น น่าจะมีสององค์ อยู่ใกล้กันสมัยก่อน นี่ครับ สำหรับประวัติของเจดีย์ด้านหลังก็เลยไม่มีเลย เดี๋ยวผมเห็นประวัติคร่าวๆด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูว่า ความเป็นมาเป็นยังไง สามสิ่งมหัศจรรย์ จำวัดมหาธาตุ หลวงพ่อมีชัย หลวงพ่อเพชรมีชัย อันนี้ก็คือ แผนผังของวัดมหาธาตุนะฮะ หลวงพ่องามด้วยครับที่ผมไม่เห็น มหาธาตุเจดีย์ครับหลวงพ่อเพชรมีชัยเห็นแล้วครับ พระสัทธาสมุนี ก็แผนผังภายในวัดนะฮะ มีโบราณสถานอยู่น่าจะ 3-4 จุด อันนี้ก็ประวัติของวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์ผมไม่รู้ที่ไปที่มาว่าเป็นยังไง
มัญ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลในเมือง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์
<laughs> ถามอากูก็ได้แค่นี้แหละครับ นี่คือวัดมหาธาตุนะครับ